พอยังหนาว หนาวพอยังอ่ะหนาวพอเหอะ รีวิวลำโพง JBL XTREAM สาม ตอนนี้เหลือจาก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย ทนน้ำทนฝนทนกระแทก ทนทุกสิ่งทุกอย่างทนมือทนตีน มาเรามารีวิวกัน หนาว ลำโพง JBL XTREAM สาม ตอนนี้นะฮะจาก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย เหลือแค่ เจ็ดพันห้าร้อย ทุกคนไปหาซื้อได้เลยนะฮะน้องผมอะเคยเดินเตะลงไปในแม่น้ำเลยมันต้องไปงมอะเนี่ยเครื่องเนี้ย แต่ก็เอาขึ้นมาไม่เป็นไรไม่พังเล่นได้ต่อนะฮะตัวนี้นะครับผมรีวิวสั้นๆง่ายๆนะตัวเนี้ยเขาให้มาแปดสิบวัตต์นะครับแต่ถ้าเกิดเราเสียบสายชาร์จไปด้วยเนี่ยนะครับก็จะได้ถึงร้อยวัตต์นะฮะเสียงมันก็จะพุ่งขึ้นมาทันทีนะแต่ตอนนี้มันมี Xtreme สี่ ด้วยนะ Xtreme สี่ เนี่ยเสียงจะดีกว่านี้หน่อยนะครับแต่ว่าแค่ตัวเนี้ยสำหรับผมผมก็พอละได้ซื้อของเซลล์ผมก็ดีใจแล้วผมจะบอกว่าตอนนี้มันมีประกันสิบห้าเดือนทุกคน สุดยอดแล้วผมมี trick เล็กๆนะ trick เล็กๆที่อยากจะบอกทุกคนนะ ประกันสิบห้าเดือนเนี่ยพอคุณถึงเดือนที่สิบสาม สิบสี่แล้วใช่ไหมคุณเอาไปเคลมเท่ากับคุณจะได้เครื่องใหม่เป็น trick เล็กๆที่ผมบอกนะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องมันให้ดูนะโอเคได้เวลาเปิดกล่องนะฮะเพื่อความไม่ช้านะนะครับ แค่กล่องผมก็ชอบแล้วทุกคนมีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นอ่าแล้วก็สิ่งที่ผมชื่นชมของ เจ บี แอล นะนี่ฮะเขาให้หัวปลั๊กมา ทุกประเทศทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง test เสียงกันนะโอเค แล้วตัวเนี้ยที่ผมชอบนะครับ ที่ผมใช้มันไม่เหมือนตัว Xtreme สี่ Xtreme สี่ เนี่ย มันไม่สามารถที่จะเสียบแจ็ค สามจุดห้า ไลฟ์สดได้นะฮะแต่ตัวเนี้ยตรงนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยที่สำคัญที่สามารถเอามาไลฟ์สดได้นะก็คือเป็นตัวแจ็ค สามจุดห้า แต่ตัว Xtreme สี่ ไม่มีแล้วมีแค่สายชาร์จอย่างเดียวนะฮะก็เลยเลือก Xtreme สาม นะครับแล้วก็แบตตัวนี้อยู่ได้ถึงสิบห้าชั่วโมงนะฮะแล้วก็มาเปิดเสียงแค่นั้นแหละเปิดเสียงฟังกันนะครับอ่านี่พอเปิดละ นี่ผมจะชอบ เจ บี แอล มันจะมีเสียงเงี้ยจืดอ่า นั่นนะ อันนี้ก็ต่อบลูทูธได้เลยนะมันต่อบลูทูธง่ายมากนะฮะ
Are you dumb, stupid, or dumb? Huh? Play me like a dummy, like bitch, are you?
โอเค เห็นตัวแค่นี้ลั่นบ้านโอเคเดี๋ยวเรารีวิวเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปตัดภาพดูอะไรสนุกๆกันต่อนะฮะ
So now walking it back like this has been. When my shit drop, all these whack niggas stop. Jet stop. About to
ติดตามกันด้วยนะ รีวิวไปเรื่อยฮะ บ๊ายบายครับ